ผู้แต่งตั้งเสนาสนะ นิทานการสมมติผู้แต่งตั้งเสนาสนะ ข้อวัดของผู้แต่งตั้งเสนาสนะจากจีวรขันธกะข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็แลท่านพระทัพพมัลลบุตรอันสมสมมติแล้วย่อมแต่งตั้งเสนาสนะสำหรับหมู่ภิกษุผู้เสมอกันรวมไว้เป็นพวกพวกคือ ภิกษุเหล่าใดทรงพระสูตรท่านก็แต่งตั้งเสนาสนะรวมภิกษุเหล่านั้นไว้แห่งเดียวกันด้วยประสงค์ว่าพวกเธอจักซักซ้อมพระสูตรกัน ภิกษุเหล่าใดทรงพระวินัยท่านก็แต่งตั้งเสนาสนะรวมภิกษุเหล่านั้นไว้แห่งเดียวกันด้วยประสงค์ว่าพวกเธอจักวินิจฉัยพระวินัยกัน ภิกษุเหล่าใดเป็นพระธรรมกถึกท่านก็แต่งตั้งเสนาสนะรวมภิกษุเหล่านั้นไว้แห่งเดียวกันด้วยประสงค์ว่าพวกเธอจักสนทนาธรรมกัน ภิกษุเหล่าใดได้ฌานท่านก็แต่งตั้งเสนาสนะรวมภิกษุเหล่านั้นไว้แห่งเดียวกันด้วยประสงค์ว่าพวกเธอจักไม่รบกวนกัน ภิกษุเหล่าใดชอบกล่าว ดิรัจฉานกถามีการบำรุงร่างกายอยู่มาก ท่านก็แต่งตั้งเสนาสนะรวมภิกษุเหล่านั้นไว้แห่งเดียวกันด้วยประสงค์ว่าท่านเหล่านี้จักอยู่ด้วยความยินดีแม้นี้ ภิกษุเหล่าใดมาในเวลาค่ำคืนท่านก็เข้าจตุตฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์แล้วแต่งตั้งเสนาสนะสำหรับภิกษุแม้เหล่านั้น ด้วยแสงสว่างนั้นแล ภิกษุทั้งหลายย่อมแกล้ง มาแม้เวลาค่ำด้วยประสงค์ว่า พวกเราจะได้ดูอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านพระทัพพมัลลบุตรดังนี้ก็มี ภิกษุเหล่านั้นเข้าไปหาท่านพระทัพพมัลลบุตรแล้วพูดอย่างนี้ว่าผู้มีอายุทัพพะขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าท่านพระทัพพมัลลบุตรถามภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ท่านปรารถนาที่ไหนผมจะแต่งตั้งที่นั้นภิกษุเหล่านั้นแกล้งกล่าวอ้างที่ไกลๆว่าผู้มีอายุทัพพะขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ภูเขาคิชกูฏ พวกท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่เหวสำหรับทิ้งโจร ขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่กาลศิลาข้างภูเขาอิสิคิลิขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ถ้ำสัตตบรรณคูหาข้างภูเขาเวภาระ ขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่เงื้อมเขาสัปปะโสนดิกะใกล้สีตะวันขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ซอกเขา โคมตะ ขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ซอกเขา ตินดุกะ ขอท่านจงแต่งตั้งเสสนะเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ซอกเขาโปตะขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ตะโปธาราม ขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ชีวกัมปวันขอท่านจงแต่งตั้งเสนาสนะให้พวกข้าพเจ้าที่ มัทธกุชิมฤคทายวัน ท่านพระทัพพมัลลบุตรจึงเข้าจตุตฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์มีองคุลีส่องสว่างเดินนำหน้าภิกษุเหล่านั้นไป แม้ภิกษุเหล่านั้นก็เดินตามหลังท่านทัพพมัลลบุตรด้วยแสงสว่างนั้นแลท่านพระทัพพมัลลบุตรแต่งตั้งเสนาสนะสำหรับภิกษุเหล่านั้น แล สำหรับภิกษุเหล่านั้นโดยชี้แจงอย่างนี้ว่านี่เตียงนี่ตั่งนี่ฟูกนี่หมอน นี่ที่ถ่ายอุจจาระนี่ที่ถ่ายปัสสาวะนี่น้ำฉันน้ำใช้ นี่ไม้เท้านี่ระเบียบกติกาสงฆ์ควรเข้าเวลานี้ควรออกเวลานี้ ครั้นแต่งตั้งเสนาสนะเพื่อภิกษุเหล่านั้นเสร็จแล้วกลับมาสู่เวฬุวันวิหารตามเดิม ข้อวัดของภิกษุผู้ถือเอาเสนาสนะ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ แจกเสนาสนะนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเม ภันเตตังโคยดิตังคัสสะปะตะกลังตังโค สุรเตชังภิกขุง เสนาสนะปัญญาปกังสัมมันเนยะ เอสายัตติ สุนาตุเม ภันเต ตังโค สุรเตชัง ภิกขุง เสนาสนะ ปัญญาปกัง สัมมันนติ ยัสสายัสมัตโตขมติ สุรเตชัสสะภิกขุโน เสนาสนะปัญญาปกัสสะ สัมมุติ โส จุนหัสสะ ยัสสะนักขมติ โสภาสยา สัมมโตสังเคนะ สุรเตโชภิกขุ เสนาสนะปัญญาปโก ขมติสังฆสะ ตัสมาตุนิหิ เอวเมตังทารยามิ
พระอาจารย์มหาบุญชู ท่านเป็นพระเถระมีพรรษาสูงท่านต้องการอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่เคยอยู่นั่นแหละ
อยู่ที่เคยอยู่นั่นแหละกุฏิหลังที่หนึ่ง
เออ
ครับผมท่านอาจารย์มหาบุญท่านอาจารย์มหาบุญมี ท่านเป็นพระเถระรองลงมาท่านจะอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่หลังเดิม
อยู่หลังเดิมนั่นแหละนะหลังที่สาม ส่วน ท่านธงชัย ท่านจะอยู่
ไม่ต้องต้องมีใคร
ตามภาษา
ต้องมีใครบอกว่าท่านจะไปที่ไหน
ใช่ใช่
มันต้องมีผู้ช่วยอีกคน
ต้องมีผู้ช่วย
นะเพราะท่านจะเลือกเองไม่ได้ ต้องมีผู้ช่วยคนหนึ่งแล้วถามว่าท่านชอบใจหลังไหนที่จะอยู่
อ๋อ
แล้วก็ให้ท่านเลือกเอา เอา เอาเอาให้ ให้อาจารย์มหาบุญมีเป็นผู้ช่วยก่อนไม่ต้องแต่งตั้ง ผู้ช่วยไม่ต้องแต่งตั้ง ไม่ต้องตรวจ แล้วก็ถามได้เลย
เอามาละมาถึงท่าน สุรเตชะ ท่านจะเลือกกุฏิหลังไหน
อยู่หลังเดิมครับผมหลังที่สอง
กุฏิหลังที่สองก็ถึงแก่ท่านสุรเตชะ สาธุ
ต่อไป
ส่วนกุฏิอีกหลังหนึ่งนะสำหรับท่านธงชัยต่อไปเนี่ย
ธงชัย
ท่านต้องการอยู่กุฏิหลังไหนครับ
อยู่หลังที่อยู่นี่ไปก่อน
ที่เหลือ ที่เหลือ
อยู่หลังที่อยู่ไปก่อน
แต่ว่าจะจะตรงนี้ไงฮะว่าจะย้ายมาตรงเนี้ย
แล้วเดี๋ยวถ้าตรงนู้นเขาเสร็จอยู่ได้สะดวกก็ก็ย้ายไป แต่จริงๆต้องต้องจองหลังนู้นเลย
ต้องต้องอยู่หลังโน้นก่อน
หลังหลังข้างล่างของอาจารย์
อ่า ต้องอยู่หลังชั้นล่างของท่านอาจารย์มหาบุญมีก่อนอ่า
ต้องจองหลังนู้นแต่หลังนี้อยู่ชั่วคราว
อ่าอยู่หลังโน้นแต่ว่าหลังเนี้ยอยู่ชั่วคราวก่อนเมื่อเสร็จเรียบร้อยมาอะไรแล้วจะไปอยู่ที่โน่นกลับไปอยู่ที่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ สาธุสาธุ
ก็ก็หลัง
นะ กุฏิหลังข้างล่างนะก็ตกเป็นแก่ท่านธงชัย ข้างล่างนะครับสาธุสาธุ
อิมัตตมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ
สาธุสาธุสาธุ
อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ
สาธุสาธุสาธุ อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ สาธุสาธุสาธุ
อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตวาสัง
เตมาสัง
อิมังเตมาสัง วัสสัง
อุเปมิ
อุเปมิ อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมาสัง วัสสังอุเปมิ อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตวาสัง
เตมาสัง
เตมาสังวัสสังอุเปมิ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ตกไม่ได้เข้าพรรษาเลย
ก็ จะจบนะครับสำหรับ วัน อธิษฐานเข้าจำพรรษา
ตั้งเก้าอี้
ไม่หรอกครับก็จะขอขมาท่านอาจารย์
ใช่
ก็ขอคารวะพระเถระ เถเรปมาเทนะ
เถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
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 สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมัทเมพันเต
ขมะทเมพันเต
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ขมะ ขมะตุโนพันเต ขมะตุโนพันเต ท่านอาจารย์ครับอหังขมามิ
หังขมามิตุมเหหิติเมขมิตัพพัง
ตยังเราต้องตุมเห ตุมเหติเมขมิตบัง
อหังขมามิตุมเหหิติเมขมิตัพพัง
ขมามะพันเต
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 จบแค่นี้
จบนะครับ ก็ขอขมากันด้วยกายวาจาใจ มี
ในวินัยเขาก่อนจะขอเข้ามาเขาต้องมา ทำอะไร นวดเท้า
ทำพิธีกรรม
อ่าทำพิธีกรรม
ครับ
มานวดเท้าทำความรักความเคารพอะไรเท่านั้นแหละ แสดงความเป็นแบบ อืม พระเถระกับอนุเถระ
ถ้าสิ่งอะไรที่ทำอยู่ผิดกรุณากล่าวโทษ ว่ากล่าวบอกกับผมด้วยนะครับ
ตั้งใจจะทำความคุ้นเคยเหมือนกับ
อยู่ชั่วคราว
พี่กับน้อง
อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวอยู่ก็ต้องไปธงชัยนะ
วันนี้นวดหลวงตาไปสองสามครั้งเนี่ย
อาจารย์สุรเดชครับ
ทดสอบ มีอะไร
มีอะไรว่ากล่าวแนะนำอาจารย์ช่วยบอกอีกหน่อยทีนะครับ
มีอะไรผิดพลาดด้วยกายวาจาใจก็ยกโทษให้ผมด้วย
สิ่งใดที่ผิดพลาดในกายวาจาใจด้วยเจตนาก็ตามทีไม่เจตนาก็ตามทีขอท่านอาจารย์ทั้งสองได้โปรดอภัยกับผมด้วยครับ และผมจะสำรวมระวังในคราวต่อไป
แต่ว่ามัน อาจารย์สุรเดช ต้องต้องระวังการพูดคุย เพราะ ผมรู้สึกว่าจะ พอมันกระจายเรื่องบางเรื่องไปเนี่ยมัน มันมันอาจจะเกินเลยไป มากมาก เพราะว่าข้อมูลมัน ข้อมูลมัน มันจะเป็นใหญ่
ผมจะสำรวมระวังคราวต่อไปอาจารย์
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสำหรับ ญาติโยมที่เขาไม่เข้าใจเรื่องนี้
อาจารย์มีอะไรก็พูดคุยกับท่านอาจารย์นะครับมีสิ่งใดที่จะต้องพูดคุยกันก็พูดคุยนะอาจารย์นะจะเงียบเฉยเงียบเฉยผมไม่รู้เรื่องอาจารย์
ที่จริงที่จริงผมนี่เป็นคนพูดนะ
ขอบคุณมากครับ
จะเห็นว่าผมนี่เป็นคนพูดเห็นไหมผมเขียนเรื่องเรื่องหลักวินัยล้วนๆเนี่ย ผม คือคือถ้าถ้ารู้จักผมแล้ว ท่านอาจารย์มหานี่ก็ ก็รู้จักผม นะ
ดีครับก็ ที่จริงแล้วก็ อยากให้พูดคุยอะไรกันได้สนทนากันได้อย่างมีความสุขแล้วก็พูดกันได้อย่างน้อยๆอย่างนี้อาจารย์นะ
คือการตั้งจิตอธิษฐานของผมเนี่ยผมว่ามัน มันมันมานานแล้ว แล้วผม ยืนกรานเกี่ยวกับเรื่องพระวินัยมานานมากจนกระทั่งทะเลาะกับคนอื่นก็ได้เอางี้ก็ได้ กล้าทะเลาะกับคนอื่น นะครับ
ถ้าเรื่องนี้ก็พูดกันได้อาจารย์ก็กล้าทะเลาะ หลวงพ่อสร้างเสร็จแล้วนะ เพราะว่าหลวงพ่อ ถึงประมาณสี่โมง แล้วผมจะเข้ามาในอาคารเลยแล้วทันที หลวงพ่อจะอธิษฐานศาสนาอยู่สักหน่อยหลวงพ่อ จะเรื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้ไอ้การ การไป มันอยู่ที่การศึกษามันอยู่ที่ข้อมูล
นี่ผมเอามาไว้วางพระไตรปิฎก ผมเอามาจาก นู่น โรงธรรมวังละมาด
โอ้
จังหวัดตราด
ท่านอาจารย์จำได้ไหมมี มีหลักอยู่ข้อหนึ่งนะ มีมีพระสูตรอยู่เรื่องหนึ่ง เดี๋ยวผม ขอโอกาสเรื่องนี้
เดี๋ยว เอาเอาพระสูตรมาวาง
เกี่ยวกับเรื่อง การ การโต้เถียงกันเนี่ยข้อมูลโต้เถียงเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อท่านชื่อเรื่องอะไร
ไม่รู้ผมเหมือนกัน
แต่คุยกันเรื่องสติปัฏฐาน ทั้งสองท่านนี่ก็เป็นพระอุสุทั้งคู่เลยโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาด้วย ข้อมูลที่ตัวเอง มีอยู่เนี่ย ว่าสติปัฏฐานเนี่ย องค์หนึ่งก็บอกว่าเป็น โลกุตระ อีกองค์หนึ่งบอกว่าเป็นโลกิยะ
ต้องไปดูในอรรถกถาสติปัฏฐานสูตร
ครับ นะ ทีนี้ คนมีภาษามากหรือมีภาษาน้อยกว่า ผมเข้าใจว่าเป็นมีรูปหนึ่ง
พระอาจารย์
ที่มีภาษาเป็นอาจารย์นะ
อาจารย์
พอ ปล่อยเวลานานไปสักระยะหนึ่ง ความเป็นบัณฑิตของท่านท่านยอมรับเลยครับว่าท่านพูดผิด
ท่านไปทวนดูว่า
ครับ
กี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะบรรลุได้
ครับ
ท่านบอกว่าสติปัฏฐานนะ มัน
เป็นเป็นโลกิยะ
เป็นโลกิยะ
เลยเลยรู้ขึ้นมา องค์ที่จริงโลกิยะ
ที่จริงแล้วไม่ใช่โลกิยะ
เป็นโลกิยะ
ที่จริงแล้วสติปัฏฐานไม่เป็นโลกิยะ
ครับ
สาเหตุก็เป็นพระสูตร
คือคือท่านพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ท่านพูดเรื่องนี้ขึ้นมาความเป็นบัณฑิตเนี่ย เขาจะไม่ดื้อครับ ท่านพูดเรื่องนี้ขึ้นมาความเป็นบัณฑิตเนี่ย แม้กระทั่งว่าตัวเองจะเสียหน้าเนี่ยก็ยอม ไม่ใช่ธรรมดา ในที่สุดก็ต้อง ก็ต้องไปขอโทษอีกรูปหนึ่งว่า ผมผิด
ต้องเสียใจ
ทั้งทั้งที่ก็เก่งทั้งคู่
ไม่มีทางที่จะเสียหน้านะถ้ายอมที่จะเสียหน้าแล้วก็มันดูดีนะอาจารย์นะ
คือบัณฑิตนะ ความ เป็นบัณฑิตไม่ใช่มันจะมีข้อนี้อยู่มันจะไม่ไม่ใช่คนพาล นะครับบางคนเถียงด้วย อาการของคนพาล เพื่อที่จะเอาชนะของอีกฝ่าย มันก็จะมี
สิบเดือน เขา เขาเดือนที่สิบ
ไม่
แป๊บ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  โอ้ แต่ผมว่า
ตั้งแต่เดือน
พฤศจิกา เข้ามา
พฤศจิกา ปีที่แล้ว
ขอโอกาสนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุ เม ภันเต จังโค ยดิสังคัสสะ ภัตตกลังสังโฆ สุรเตชังภิกขุง ภัตตุเดสกังสัมมันเนยะ เอสายัต ติ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ สังโฆ สุรเตชังภิกขุง ภัตตุเดสกัง สัมมันนติ ยัสสายสมโตขมติ สุรเตชัสสะภิกขุโน ภัตตุเดสกัสสะ สัมมุติ โสตุนหัสสะ ยัสสนักขมติ โสภาสยะ อัมมโตสังเขนะ สุรเตโชภิกขุ ภัตตุเดสโก ขมติสังคัสสะ ตัสมาตุนหี เอวเมตัง ธารยามิ สาธุสาธุสาธุ
สมมุติปุญญวุฒะภิกษุ แจกของเล็กน้อย อัปปมัตตกะ วิสัชกะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ ยะดิสังคัสสะปะตะกัลลัง สังโฆ ปุญญวุฒังภิกขุง อัปปมัตตกะวิสัชกัง สัมมัญญา เอสายติ สุนาตุเม ภันเต สังโฆ อัปปมัตตกะวิสัชกังภิกขุง ปุญญวุฒังสัมมนติ ยสายสมโตคามติ ปุญญวุฒสะภิกขุโน อัปปมัตตกะวิสัชกัสสะ สัมมุติ โสตุนะหสะยสะนาคามติโสภาเสยะ สัมมโตสังเค นะ ปุญญวุฒโธภิกขุ อัปปมัตตกะวิสัชโก คามติสังคัสสะตัสมาตุนีเอวเมตังทาลยามิ สาธุสาธุสาธุ สมมุติท่านปุญญวุฒะเป็นผู้แจกของเล็กน้อย